หลายคนอาจสงสัยว่า การเผยแพร่ธรรมะ การพูดธรรมะ การแชร์ข้อคิดดีๆ ถือว่าเป็นการทำบุญหรือไม่ คำตอบในทางพระพุทธศาสนาชัดเจนมากว่า ถือเป็นการทำบุญ และไม่ใช่บุญธรรมดา แต่เป็นบุญที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า สูงกว่าการให้ทั้งปวง ทำไมการให้ธรรมจึงสูงกว่า เพราะการให้วัตถุ ให้อาหาร ให้เงิน ช่วยคนได้เพียงชั่วคราว อิ่มวันนี้พรุ่งนี้ก็หิวอีก แต่การให้ธรรมช่วยให้คนเข้าใจชีวิต เข้าใจความทุกข์ และรู้ทางพ้นทุกข์ เมื่อคนฟังธรรมแล้ว ลดความโกรธ ลดความหลง ลดความยึดติด นั่นคือการเปลี่ยนชีวิตจากข้างใน ซึ่งมีค่ามากกว่าทรัพย์ภายนอก การเผยแพร่ธรรมะไม่จำเป็นต้องเป็นพระ ไม่จำเป็นต้องเทศน์บนธรรมาสน์แม้เป็นฆราวาสแค่พูดความจริงของชีวิต สอนให้ไม่ประมาท ชี้ให้เห็นเหตุแห่งทุกข์และทางดับทุกข์ ก็ถือว่าเป็นธรรมทาน แม้เพียงแชร์คำสอนสั้นๆ อธิบายธรรมให้คนที่กำลังทุกข์ หรือเตือนสติใครสักคนไม่ให้หลงผิด ถ้าทำด้วยเมตตาและเจตนาบริสุทธิ์ บุญก็เกิดทันที สุดท้ายนี้ การเผยแพร่ธรรมะไม่ใช่แค่การให้ความรู้ แต่คือการช่วยให้คนตื่นจากความหลง คลายจากความทุกข์ และเดินถูกทางในชีวิต ถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์ แม้เพียงคำเดียวที่ทำให้ใครสักคนเข้าใจธรรม บุญนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดเสมอ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ